มาแล้วครับผมกับหูฟัง Open Ear Hybrid Design ที่สามารถใส่ได้ทั้งคล้องหูแล้วก็คล้องคอในตัวเดียว ใครที่ชอบหูฟังที่เป็นแบบ earbud นะครับ แล้วก็เสียงดีๆ ผมแนะนำตัวนี้เลย มาลองดูในคลิปนี้นะครับว่าสเปคของเขาจะเป็นยังไง เอาละครับมาดูกันที่ลักษณะภายนอกกันก่อนเลยละกันนะครับสำหรับตัวเคสของเขาเนี่ยต้องบอกว่ามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงเนาะแต่ว่ามันจะไม่ได้หนามากนะครับมันจะค่อนข้างแบนเลย แต่ว่ารอบนี้นะครับก็คือทาง เจ บี แอล เขามีการดีไซน์มาได้อย่างสวยงามทีเดียวนะครับบริเวณด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนที่เป็นพอร์ตสำหรับชาร์จไฟนะครับเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแล้วก็ตรงด้านหน้าตรงนี้ที่เห็นว่างๆอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเราสามารถกดเปิดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี อยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับซึ่งก็แน่นอนครับบอกสถานะของตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะฮะต่อมานะครับผมมาดูกันที่ตัวหูฟังกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวหูฟังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบคล้องหูนั่นเองนะครับคือมันจะเป็นลักษณะที่มีความแบบใส่สบายนะครับหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าพอเป็นคล้องหูแล้วเนี่ยมันอาจจะแบบเฮ้ยมันจะหนักหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับเพราะว่าตามสเปคของเขานะครับระบุเอาไว้เลยว่าน้ำหนักของหูฟังเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง กรัมเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจผมรู้สึกว่ามันจะเป็นตัวก้านของเขานะครับที่มันสามารถปรับระดับได้นะครับทั้งหมดสามระดับด้วยกันนะครับซึ่งมันจะเหมาะกับหลายๆสรีระหูเลยนะครับบางท่านอาจจะเป็นคนที่มีใบหูขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางหรือว่าตำแหน่งของหูอะไรแบบนี้เราสามารถปรับได้นะครับอย่างเช่นถ้าเวลาที่เราสวมใส่เข้าไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาไว้ตรงองศาประมาณไหนนะครับมันก็จะ สะดวกต่อการใช้งานของเรามากกว่านะครับซึ่งแน่นอนว่ามันมีผลกับในเรื่องของเสียงด้วยนะครับเวลาเสียงที่มันยิงออกมาจากตัว driver ที่อยู่บริเวณนี้นะครับมันก็จะให้ character เสียงที่มีความแตกต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นเราสามารถปรับ custom ให้มันสามารถ ส่งสัญญาณเสียงออกมาได้ตรงกับลักษณะการได้ยินของหูเรามากที่สุดนั่นเองนะฮะนอกจากตัวก้านที่เราสามารถปรับองศาขึ้นลงได้แล้วนะครับเรายังมีตัวที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นสไลด์ออกมาด้านข้างได้นะครับซึ่งมันก็จะทำหน้าที่เวลาที่เราใส่นี่แหละนะครับเราเอานิ้วนิ้วดันออกมาอย่างนี้นะครับมันก็ทำให้เราสวมใส่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเราปุ๊บปล่อยออกมามันก็จะอยู่บริเวณใบหูของเราแบบนี้เลยนะครับซึ่งมันก็ช่วยให้การใช้งานเนี่ยมีความกระชับขึ้นด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงการสวมใส่ที่ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองครับบริเวณ faceplate ของเขานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบเป็น plain ๆนะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวาเป็นพิเศษนะครับก็จะมีแค่ตัวโลโก้ของเขากับตัวไฟ แอล อี ดี นะครับการใช้งานก็จะเป็นระบบสัมผัสนั่นเองครับ ทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีกันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหูฟังประเภทนี้เราถึงจะต้องเป็นแบบใช้แบบ Open Ear ด้วยนะครับโดยที่มันไม่ได้อุดหูอะเวลาที่เดินทางออกไปข้างนอกมันก็อาจจะ มีเสียงรบกวนเล็ดลอดเข้ามาใช่ไหมซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าหูฟังประเภทนี้นะครับจะเหมาะกับคนที่หนึ่งเลยนะครับชอบ character แบบหูฟังที่มันเป็นสไตล์แบบ earbud ก็คือ character ที่แบบว่าได้ยินเสียงภายนอกอยู่แล้วนะครับบางท่านอาจจะใช้งานหูฟังแบบ in ear แล้วมันไม่ถนัดนะครับอาจจะมีอาการระคายเคืองหูปวดหูนะครับหรือว่าจำเป็นที่จะต้องได้ยินเสียงภายนอกตลอดเวลานะครับก็หูฟังที่เป็นลักษณะ Open Ear แบบนี้นะครับจะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับซึ่งทาง เจ บี แอล นะครับเขาก็จะคิดค้นเทคโนโลยีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเวลาที่เราออกไปภายนอกครับบางท่านจะรู้สึกว่าพอมีเสียงลอดเข้ามาเราก็จะไม่ได้ยินเสียงเพลงใช่ไหมเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างเบาเสียงจากภายนอกมันเข้ามากวนเยอะเกินไปอะไรแบบนี้นะครับโดยทาง เจ บี แอล นะครับเขาก็ทำให้ตัวหูฟังเนี่ยครับมันขับง่ายขึ้นนะครับโดยที่เวลาเราเดินทางออกไปใช้งานนอกสถานที่นะครับเรากดเร่งเสียงขึ้นมาเนี่ยครับมันสามารถเพิ่มเสียงได้เยอะพอสมควรเลยนะครับเวลาที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่เสียงรอบข้างมันดังนะครับเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงเพลงหรือว่าเสียงคอนเทนต์ต่างๆที่เรากำลังรับฟังนะครับเพราะว่าเราสามารถเร่งให้เสียงของคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันออกมาได้ดังสามารถได้ยินแบบสู้กับเสียงสภาพแวดล้อมภายนอกได้เลยนะฮะและนอกจากนี้นะครับการใช้งานเนี่ยบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าใส่แบบนี้แล้วนะครับมันจะกระชับเพียงพอหรือเปล่านะครับมันจะใส่แล้วมันจะหลุดไหมนะครับบางท่านก็อาจจะมีเรื่อง กังวลแบบนี้ด้วยนะครับก็ทาง เจ บี แอล นะครับเขาก็ให้ตัว neckband นะครับแบบนี้แถมมาให้ในกล่องเลยนะครับซึ่งข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จะเอาตัวก้านตรงนี้นะครับมาใส่เข้าไปตรงบริเวณตัว neckband แบบนี้นะฮะกดลงไปเวลาที่เราใส่เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นหูฟังที่แบบสามารถคล้องเป็น neckband ได้นะครับแบบนี้นะฮะซึ่งบริเวณด้านหลังเนี่ยนะครับมันก็จะมีความกระชับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วอะไรแบบนี้เราก็สามารถที่จะเอามาห้อยคอทิ้งไว้ได้นะครับมันก็สะดวกสบายนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยมันคล่องตัวมากขึ้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นการใช้งานแบบ ไฮบริดแล้วกันเนาะได้ทั้งแบบเป็น True Wireless แล้วก็เป็นแบบ Neckband ด้วยนั่นเองครับเอาละครับมาพูดถึงสเปคของเจ้าตัว เจ บี แอล Soundgear Sense ตัวนี้กันบ้างนะครับสเปคของรุ่นนี้นะครับก็จะมาเป็น bluetooth นะครับเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะรองรับ codec ทั้ง เอส บี ซี แล้วก็ เอ เอ ซี นะครับตัวไมโครโฟนของเขานะครับจะให้มาข้างละสองตัวด้วยกันนะครับก็สามารถคุยโทรศัพท์ได้สบายๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะฮะก็ถือว่าอึดใช้ได้เลยนะครับเล่นต่อเนื่องนะครับสูงสุดเมื่อชาร์จเต็มนะครับอยู่ที่หกชั่วโมงด้วยกันนะครับแล้วก็ถ้าใช้งานร่วมกับเคสนะครับก็สามารถเล่นสูงสุดได้อยู่ที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองครับสามารถเอาไปใส่ออกกำลังกายได้แน่นอนครับตัวนี้มาพร้อมกับมาตรฐานที่เป็น ไอ พี ห้าสี่ ด้วยนะครับกันทั้งน้ำทั้งฝุ่นเลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ driver บ้างนะครับตัวนี้ก็ให้ driver ขนาดใหญ่เลยนะครับเป็นขนาด สิบหกจุดสอง มิลนั่นเองนะครับเป็น Dynamic Driver นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับแอปพลิเคชันด้วยเช่นกันนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับจะใช้ชื่อว่า เจ บี แอล Headphone นั่นเองนะครับสามารถเข้าไปปรับตั้งค่านะครับไปเพิ่ม อี คิว มี preset ให้เลือกนะครับหรือว่าจะปรับเป็นตัว Video Mode นะครับหรือว่า Low Latency Mode นั่นแหละนะครับเผื่อว่าเราเอาไปดูคอนเทนต์ต่างๆนะครับหรือว่าเล่นเกมนะครับก็ช่วยลด delay ให้มันเหลือน้อยๆได้นะครับทำให้ภาพกับเสียงเนี่ยมันตรงกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับเจ้าตัว Sense ตัวนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับแบบ Multi Point ได้นะครับกับสมาร์ทโฟน สอง เครื่องพร้อมกันได้เลยนะครับแล้วก็ใครอยากจะใช้งานข้างเดียวนะครับจะเป็นข้างซ้ายข้างเดียวหรือข้างขวาข้างเดียวก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับหลายท่านนะครับที่กำลังสนใจหูฟังที่เป็นประเภท Open Ear แบบนี้นะครับก็อาจจะอยากรู้เนาะว่าเวลาที่เราใช้งานอยู่ในที่เงียบๆนะครับบางท่านอาจจะแบบนอนเอ่ออยู่บนเตียงแล้วแบบแฟนนอนอยู่ข้างๆเสียงมันจะเล็ดลอดมากวนหรือเปล่านะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ดูแล้วกันเนาะว่าเสียงมันลอดออกมาเยอะประมาณไหนนะครับ
นะครับตอนนี้มาทำการทดสอบกันเนาะว่าถ้าอยู่ในบรรยากาศในออฟฟิศนะครับที่พื้นหลังมีเสียงจ๊อกแจ๊กอยู่บ้างนะครับก็อยากให้ลองฟังดูว่าถ้าผมเปิดเพลงเนี่ยนะครับเสียงที่ผมฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยมันจะลอดออกมาให้ภายนอกได้ยินมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ลองฟังดูแล้วกันนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิด Megadeth เลยนะครับเอาแบบเมทัลแบบฟังมันๆเลยนี่นะฮะ ระดับเสียงตอนนี้ก็เลยครึ่งมานะครับก็เกือบเกือบประมาณสักเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับก็ตอนนี้จริงๆในหูผมเนี่ยหูแบบมันดังมากนะหูแทบแตกแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมลองฟังดูนะครับว่าเสียงมันลอดออกมาขนาดไหนนะครับ
เอาละครับมาทำการ test ไมค์กันนะครับผมกับหูฟัง Soundgear Sense นะครับนี่เลยครับตอนนี้ก็ใส่หูฟังสองข้างนะครับก็อย่างที่ได้แจ้งไปว่าหูฟังรุ่นนี้มีไมค์ข้างละสองตัวนะครับมาทดสอบกันริมถนนแบบนี้เลยว่าเวลารถวิ่งผ่านเนี่ยเสียงมันจะเล็ดลอดเข้ามาในไมค์เยอะไหมแล้วก็เสียงพูดของผมยังชัดอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็มีเสียงตัดเหล็กอยู่ด้านข้างนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนได้ยินตอนนี้เลยครับผม
มาทำการทดสอบไมค์นะครับของ Soundgear Sense นะครับอันนี้ก็อยู่ในบรรยากาศสบายๆในคาเฟ่นะครับก็ไม่ได้มีเสียงเพลงพลุกพล่านนะครับมีแค่บรรยากาศของเสียงดนตรีคลอๆเท่านั้นเองนะครับลองฟังดูนะว่าเวลาที่เราไปใช้งานในคาเฟ่นะครับเสียงที่พูดออกมาปลายสายจะได้ยินเป็นอย่างไรนะครับก็อย่างที่ทุกท่านได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ
มาทดสอบกันอีกสักที่หนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็ลองเปิดแบบว่านั่งอยู่ข้างลำโพงด้วยนะครับก็เปิดเสียงดังพอมาเลยเดี๋ยวให้ดูก่อนเสียงลำโพงครึ่งหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเพิ่มเสียงอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับลองดูนะว่าเสียงที่ผมพูดออกมาเนี่ยนะครับตัวไมค์ของ Soundgear Sense เนี่ยมันสามารถรับเสียงพูดของผมได้ดีไหมแล้วก็มันตัดเสียงลำโพงที่เปิดอยู่ด้านข้างนี้ไปได้มากน้อยขนาดไหนครับคุณผู้ชมก็ลองฟังดูแล้วกันนะครับ
ทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของแนวเสียงกันบ้างนะครับสำหรับ เจ บี แอล Soundgear Sense ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นหูฟังที่มี character ของทาง เจ บี แอล แบบเต็มเปี่ยมมากๆนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นแฟน เจ บี แอล อยู่แล้วน่าจะทราบกันดีนะครับว่าค่ายนี้เนี่ยนะครับจะมี character เสียงที่ทำให้เราฟังได้แบบหลากหลายแนวมากๆนะครับโดยเฉพาะจุดเด่นของเขานะครับก็จะอยู่ตรงที่เสียงกลางนั่นเองนะครับเป็นเสียงกลางที่มันฟังง่ายนะครับมีความรุกเร้าพอประมาณนะครับให้ character เสียงที่มีความโปร่งแต่ว่าไม่ติดบางนะครับเนื้อเสียงเนี่ยยังมีให้จับต้องได้อยู่นะฮะในส่วนของตัวเบสของเขาเองนะครับก็ด้วยความที่มี driver เนี่ยที่ขนาดใหญ่นะครับเบสก็จะมี ลูกที่แบบจับต้องได้เลยนะครับ มีมวลที่ดีนะครับ แล้วก็ให้เนื้อเสียงที่มาเต็มมากๆ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของ Impact แรงปะทะเนี่ยคือจับต้องได้นะครับ ไม่รู้สึกว่าเบสบางแน่นอนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ฟังแล้วยังรู้สึกว่ามันน้อยอยู่เนี่ยนะครับ ก็ไปเพิ่มเบสในตัวแอปพลิเคชันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของพวกเครื่องสายลายกีตาร์ก็จะให้ character ที่มันมีความสดความคมนะครับมี speed ที่รวดเร็วนะครับแล้วก็เวลาเอาไปฟังเพลงแนวร็อกแนวที่เป็นแบบมีจังหวะรวดเร็วหน่อยนะครับก็จะให้ character เสียงที่มันมี speed ที่ดีนะครับฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่เอื่อยไม่เฉื่อยนะครับฟังสนุกเลยนะฮะส่วนเสียงนักร้องเองนะครับก็จะเป็นเสียงร้องที่มันฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นเสียงร้องที่มีรายละเอียดที่ดีนะครับแม้ว่าจะเป็นหูฟังที่มันเป็นสไตล์แบบว่า open ear แบบนี้นะครับแต่ว่ารายละเอียดของคำร้องเนี่ยเก็บได้ดี แล้วก็ไม่รู้สึกว่าโดนบดบังเลยนะฮะในส่วนของย่านเสียงสูงเองนะครับก็มีความเป็นธรรมชาติดีนะครับแต่ว่าจะมีการ boost เพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับก็คือในเรื่องของความแบบชัดเจนแล้วก็ความจะแจ้งเนี่ยตรงนี้จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็น character เสียงที่ฟังได้สนุกนะครับจะเป็นเพลงช้าได้นะครับเพลงเร็วได้ แล้วก็เบสของเขาเนี่ยนะครับมีการตอบสนองที่ดีนะครับเอาไปฟังได้สนุกแน่นอนนะครับทีนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องของราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตัว Soundgear Sense ตัวนี้นะครับราคาของเขานะครับจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นสำหรับหูฟังในสไตล์ Open-Ear นะครับที่น่าใช้งานมากๆนะครับใครที่สนใจหูฟังประเภทนี้อยู่นะครับเราก็อยากรู้เรื่องของการใช้งานต่างๆครับอยากรู้ว่าไมค์ดีไหมหรือว่าเรื่องของการเล่นเกมอะไรแบบนี้นะครับว่ามี delay ขนาดไหนนะครับก็มาลองทดสอบดูได้นะครับที่ร้านของเรานะครับที่สาขาสยามพารากอนแล้วก็สเตเดียมวันนะครับมี demo ให้ทดสอบทั้งสองที่เลยนะครับแต่สำหรับใครนะครับที่ไม่สะดวกเข้ามานะครับก็แน่นอนครับเช่นเดิมเลยนะครับช่องทาง online ของเราได้ทุกช่องทางด้านข้างนี้เลยนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับ